นี่ค่ะคุณผู้ชมคะสวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการ One Day with ซี อี โอ ค่ะวันนี้เปิดรายการมานะคะเราทักทายกันด้วยภาษาจีนเลยค่ะเพราะว่าวันนี้นะคะธุรกิจที่แนนพาคุณผู้ชมค่ะมาพบกับ ซี อี โอ นะคะคือเรื่องราวของธุรกิจร้านอาหารซึ่งเป็นร้านอาหารจีนไต้หวันแบบต้นตำรับเพราะว่าเจ้าของธุรกิจเนี่ยคุณผู้ชายเขามาจากไต้หวันบินลงมาที่เมืองไทยเลยค่ะแล้วก็มาตั้งร้านนี้นะคะร้านชื่อว่า Chilli Chill ค่ะซึ่งก็แปลกๆนะปกติแล้วอาหารจีนเนี่ยรสชาติต้องแบบแนวแบบจืดๆป่ะแต่ว่าร้านนี้ชื่อ Chilli Chill Chilli ที่เกี่ยวกับความเผ็ดเกี่ยวกับพริกคุณผู้ชมแปลกมากๆค่ะเดี๋ยวลองไปถามดูค่ะว่าร้านนี้เขามีอะไรที่พิเศษบ้างแล้วก็อาหารที่วันนี้จะมาแนะนำคุณผู้ชมมีอะไรบ้างไปกันเลยค่ะตอนนี้ค่ะก็เข้ามาอยู่ในร้านแล้วนะคะบรรยากาศร้านก็แบบว่าจีนจีนเลยนะคะเนี่ยแบบว่ามีผู้หญิงใส่กี่เพ้านะคะคอยมาเป็นเด็กเสิร์ฟดูแลเราด้วยคุณผู้ชมคะตอนนี้ก็นั่งอยู่กับผู้บริหารของร้านแล้วล่ะค่ะคุณเก๋โรสนาค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็ตอนนี้เนี่ยเข้ามาอยู่ในบรรยากาศของร้านและเป็นร้านอาหารไต้หวันเขาบอกว่าเป็นไต้หวันแท้ๆเพราะว่าคุณผู้ชายเนี่ยเป็นชาวไต้หวันเลย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เขาบินมาเพื่อที่จะทำร้านอาหารเหรอคะ
อ่าไม่ใช่ค่ะ จริงๆธุรกิจหลักอยู่บนออฟฟิศอยู่ข้างบน
ค่ะ
ธุรกิจหลักทำอ่าระบบโครงสร้างสายพานลำเลียง conveyor
ระบบโครงสร้างสายพานลำเลียง
สาย
conveyor
ค่ะ เกี่ยวกับเหล็ก
อ๋อนี่คือธุรกิจหลัก
หลักใช่ค่ะ ทีนี้เห็นว่ามันอยู่ในพื้นที่เดียวกัน
อือฮึ
อ่าก็จริงๆเรามีสระว่ายน้ำเป็น center
อ่าฮะ
ก็แค่จะมีอ่าอาหารให้ลูกค้าทานนะคะ
อืม
เดิมทีก็เป็นขายทั่วไปเฟรนช์ฟรายทอดลูกชิ้นทอดสำหรับเด็กที่มาว่ายน้ำ
เป็นเหมือนคลับเฮาส์ปกติทั่วไปอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ถูกต้องใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อโอเคแต่ต่อมาพัฒนามาเป็นร้านอาหารไต้หวันได้ยังไง
ค่ะคือจุดเปลี่ยนจุดเปลี่ยนมีอยู่สองทางเลือกคือเลิกกับลุยต่อให้ถึงที่สุด
เลิกหมายถึงว่าเลิกไปเลย
เลิกกิจการเลยค่ะเลิกเลยค่ะ
มันมันประสบปัญหาอะไรอะคะถึงถึงต้องแบบตอนนั้นมองว่าจะเลิกอืม
อ่าประสบความปัญปัญหาเหรอคะคือไม่มีเวลาพอแล้วก็ปัญหาในเรื่องของคน
ปัญหาของคน
ค่ะเรื่องของคน
การบริหารคนมันยากอยู่แล้วเนาะ
ถูกต้องก็
ในตอนนั้น
ค่ะในตอนนั้น ก็คือเราเราทำได้แต่เราไม่มีเวลาทำ
ค่ะ อือฮึ
ก็เลยมาข้อที่สองพอข้อที่สองปุ๊บก็มีโจทย์ตามมาว่าถ้าเราจะลุยต่อให้ถึงที่สุดก็จะต้องเปลี่ยน
เปลี่ยนเลย
เปลี่ยนใหม่ไม่ให้เหมือนใคร
อือฮึ
ค่ะ
คือเปลี่ยนจากการเป็นคลับเฮาส์ทั่วไปมาเป็น
ค่ะ ร้านอาหารจีนเลยจีนไต้หวันด้วยนะคะ
ก็เพราะว่าเรามีจุดเด่นก็คือคุณสามีเนี่ยเรียกเป็นจุดแข็งเลยเป็นคนไต้หวันอยู่แล้ว
ค่ะ
ชอบทำอาหารอยู่แล้วป่ะคะ
สามีทำอาหารไม่ได้ค่ะทำอาหารไม่เป็นเลยค่ะ
เอ้าแล้วทำไมถึงแบบตัดสินใจว่าจะทำร้านอาหารล่ะคะถ้างั้น
เอ่อทำไมถึงตัดสินใจอะทุกอย่างจังหวะโอกาสมันลงตัวพอดีหมดเลย ก็มา plan กันมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง
อืม
ก็ก็แนะนำแนะนำมาค่ะว่าเขาก็เคยเปิดร้านอาหารจีนที่เชียงใหม่
ค่ะ อืม
ก็ถ้าจะทำจริงๆก็ลองดูไหมประมาณนี้ก็มาช่วยคิดช่วย
อืม
plan ช่วยหา
โอเค
เชฟ
เหมือนกับว่าเขามีประสบการณ์แล้วก็ยินดีให้คำแนะนำทุกอย่าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราเลยมีพื้นที่อยู่แล้ว
ใช
จังหวะเวลามันลงตัวเริ่มเคลียร์คิวต่างๆนานาได้
่ ใช่
อยากจะทำให้มันแปลกใหม่ไปเลย
ใช่ค่ะ
วัดใจลองดู
ค่ะ
ลองแล้วตอนนี้เขาเรียกว่าเป็นร้านอาหารไต้หวันที่ขึ้นชื่อแล้วเวลาระยะเวลาแค่ประมาณสองปีกว่าๆ
ค่ะ
เท่านั้นเอง
ค่ะ
จุด success ของธุรกิจหรือว่าที่ทำให้เราคิดว่าเราเป็นที่รู้จักได้เนี่ยมันเพราะอะไรคะ
อ่าหนึ่งเลยคือกลุ่มสมาคมไต้หวันนะคะ
อ๋อ
กลุ่มสมาคมไต้หวันในประเทศไทยก็จะมาทางฝั่งธนนะนี่เป็นกลุ่มธนบุรี
ค่ะ
กลุ่มธนบุรีจะมาที่นี่จะมาเจอกันเดือนละครั้งทั้งทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชาย
เขามารู้จักเราได้ไงอะคะ
อ่ารู้จักได้ยังไงกลุ่มสมาคมเขาเป็นกลุ่มที่รู้จักอยู่แล้วของคนไต้หวัน
อ่าฮะ
ทีนี้ทางคุณจางเองสามีนะคะ
ค่ะ
ก็เข้าเข้าไปอยู่ในกลุ่มสมาคมนี้ทางกลุ่มสมาคมเองเนี่ยเขาจะมี
อืม
meeting กันทุกเดือนอยู่แล้ว
ค่ะ
ทีนี้ก็เลยหาร้านอาหารแถวแถวเนี้ย
อ่าฮะ อือฮึ
อ่าซึ่งเดิมเนี่ยไม่ใช่ที่นี่ก็เป็นร้านในในละแวกตรงพระรามสอง
ค่ะ
ก็เลยเปลี่ยนมาใช้ที่นี่แทน
อ่าฮะแต่พอมาทานแล้วเกิดความติดใจเลยหนึ่งเดือนหนึ่งครั้งมาเจอที่นี่เพราะว่าอาหารที่นี่เขาบอกว่าถูกปากคนไต้หวัน
ค่ะ
ขอเข้าครัว
ค่ะ
อนุญาตไหมคะ
อนุญาตค่ะ
รายการ The วี ซี โอ ต้องไม่เหมือนใครคุณผู้ชมขออนุญาตเข้าไปบุกครัวเลยว่าอาหารไต้หวันเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงอยากรู้แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมานั่งพูดคุยกันต่อพร้อมอาหารอยู่บนโต๊ะเรานะคะเดี๋ยวไปกันค่ะ
ค่ะ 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 เชิญค่ะ
คุณผู้ชมคะตอนนี้ก็ขออนุญาตเข้ามาอยู่ในครัวแล้วนะคะ แล้วเขาบอกว่าอาหารเด็ดของที่นี่มีหลายอย่าง แต่ว่าจะให้โชว์ประมาณอย่างสองอย่าง อย่างแรกก่อนเลยค่ะ ตัวนี้เขาเรียกว่าเสี่ยวหลงเปา ใช่ไหมคะเชฟจาง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้เชฟพูดได้ด้วยอ่ะเชฟจางของเราพูดอย่างนี้พูดไทยไม่ได้ ได้นิดหน่อย เออได้นิดหน่อยนะ แต่ว่าเดี๋ยวจะโชว์ทำเสี่ยวหลงเปานะคะเขาเรียกว่าเป็นเมนูเด็ดของร้านนี้ เดี๋ยวเริ่มมาเลยค่ะทำยังไงบ้างคะเชิญค่ะ คือตอนนี้เข้ามาอยู่ในครัวใช่ไหมคะ เมื่อกี้ทำเสี่ยวหลงเปาเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เดินมานะคะเขาเห็นเขาเอาเป็ดตัวหนึ่งแล้วก็เอาน้ำมันราดราดราดแล้วถามว่าเอ้าก็เขาทอดเป็ดกันแบบนี้เหรอ
ค่ะ
ปกติเห็นคนก็หั่นหั่นหั่นแล้วก็ทอด
ค่ะ
อันนี้คือสูตรลับทางร้านเหรอคะ
อ่าค่ะเป็นสูตรเฉพาะของที่ร้าน
ไม่ใบ้หน่อยได้ไหมมันความอร่อยมันอยู่ตรงไหนอ่ะ
ความอร่อยอยู่ตรงอ่าส่วนผสมหมักเครื่องหมักอะเครื่องเทศอะค่ะที่หมักไว้ในตัวเป็ดที่จะต้องค้างคืนหนึ่งคืนหนึ่งคืนก่อนเพื่อที่จะให้ตากลมไว้เพื่อที่จะให้ผิวเนี่ยมันแห้งแล้วก็เครื่องเทศเข้าไปในเนื้อในเนื้อเป็ด
ค่ะ อ่าฮะ
ซึ่งนอกจากอ่าเนื้อแล้วก็หนังที่เราทานเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเชฟเขาจะแล่ออกมาใช่ไหมคะ
ค่ะ อ่าฮะ
เนื้อส่วนที่เหลือเนี่ยจะเป็นอาทอดกระเทียมซึ่ง
อ่าฮะ
ซึ่งเดี๋ยวลองชิมดูว่าจะแทบแทบไม่แทบไม่รู้เลยว่าเป็นเนื้อเป็ด
มันจะแบบว่า
นุ่มมันจะเป็นลักษณะคล้ายๆปลาเลยแหละ
โอเคพูดถึงปลาเมื่อกี้มีเมนูอาหารไทยเมนูหนึ่งผ่านหน้าไปเลยงงมากปลากระพงทอดน้ำปลา
ค่ะ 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 ปลากระพงทอดน้ำปลา
ไม่มันไม่ใช่อาหารไต้หวันนะไม่ใช่นะ
ไม่ใช่อาหารไต้หวันของเรามีอาหารไทยก็มีค่ะ
อ๋อ
อาหารไทยอาหารไทยเราก็แซ่บสะเดา
อาหารไทยเราสอนเชฟ
ใช่ค่ะอาหารไทยเราสอนเชฟ
คือนักเก่งคนทำอาหารเป็นอยู่แล้วด้วยสอนเชฟเชฟเขาก็ใส่ไอเดียของเขาลงไปปุ๊บกลายเป็นความอร่อยระหว่างไทยไต้หวันมารวมกัน
ค่ะค่ะ ถูก ถูกต้องค่ะ
นี่แหละความพิเศษ
ค่ะใช่ค่ะใช่
คือแบบมาฟังนักเก๋เล่าในครัวแล้วแบบมันมากเลยอะเมื่อกี้มีคุยกันบอกว่าเชฟที่เห็นอยู่ด้านหลังเนี่ยเป็นเซตเชฟจาก ไต้หวันใช่ไหมคะ
เนี่ยค่ะใช่ค่ะ
คือที่เมื่อกี้เล่าค้างไว้ว่ามีคนนึงเขาแบบว่าเคยทำธุรกิจร้านอาหารจีนที่เชียงใหม่เขาช่วยขนาดที่ว่า จัดเชฟหนึ่งชุดชุดใหญ่ชุดนี้มาให้เราด้วย
ค่ะใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าเมื่อกี้พูดความดีมาก ถ้าเรามีโอกาสเวลาแล้วก็ทุกอย่างมันมันมาพร้อมๆกันเนี่ยเราต้องตัดสินใจภายในทีเดียว
ถูกต้องค่ะ
ยอมตัดสินใจว่าตัดสินใจเลยลงมันซะนี่แหละธุรกิจ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
คนจะล้มจะยืนได้มันก็มีส่วนนี้แหละว่าต้องจุดเริ่มต้นก่อน
ค่ะ
ใจใจ
ค่ะใช่ค่ะคืออย่างน้อยเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยคือถ้าได้ลองทำอย่างถึงที่สุดแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ใจกล้ามาก
มันคุ้มค่ะ มันคุ้ม
สุดยอดอันนี้ฟังแล้วแบบรู้สึกนะว่าแบบบางทีที่เราไม่สามารถมีธุรกิจของตัวเองได้สักทีนึงอาจจะเพราะเรามัวแต่กลัวก็ได้บางคนเถียงว่าก็ไม่มีเงินนี่ก็พูดถึงว่าถ้าคุณมีพร้อมไงหมายถึงว่าถ้าคุณมีพร้อมแล้วมีเงินมีเวลามีโอกาสมีอย่างเงี้ยที่เห็นเห็นอยู่เนี้ย
ค่ะ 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 ค่ะ
ตัดสินใจเถอะแล้วคุณจะทำให้เงินมันงอกขึ้นมาได้
ค่ะ ค่ะทำให้มันถึงที่สุด
นะคะ นะคะก็เดี๋ยวตอนนี้ดูเชฟทำอาหารสวยๆไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราไปนั่งรอทานข้างนอกแล้วค่ะโอเคขอไปนั่งรอแล้วค่ะหิวแล้วเห็นแล้วไม่ไหวแล้วอ่ะ
ค่ะ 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 ค่ะค่ะเชิญค่ะ
นะคะ เตรียมกินแล้วค่ะคุณผู้ชมคะโอ้โหแบบพอเข้าครัวไปนะต้องบอกว่าคุณเก๋คือไม่เคยไม่เคยเห็นบรรยากาศการทำครัวแบบว่าประณีตอะไรขนาดนี้
ค่ะ
เชฟจางสุดยอดคือไอเนี่ยแบบจัดทีละโอ้โหแบบนี่คือความสามารถของเขานี่คือสิ่งที่ทำให้คนเขาพูดปากต่อปากถึงร้าน
ค่ะ ค่ะ
Chilli Chill ว่าอร่อยแล้วก็มีความประณีตสมแล้วที่เขาเรียกว่าเป็นอาหารไต้หวันแท้เขาต้องสไตล์แบบนี้
ค่ะ
แต่ความเป็น Chilli Chill เจ๋งกว่านั้นคือเขามีการเอามาผสมกับความเป็นเอ่อเป็นไทยไทย
ไทยค่ะไทยด้วยแล้วก็ทำอ่าจีนจีนปกติอะค่ะจีนแต้จิ๋วด้วยอะค่ะ
เป็นจีนแต้จิ๋วด้วย
เป็นกลางค่ะค่ะ
คือรวมๆกันหลายๆอย่างต่อออกมาคือรสชาติ confirm ว่าเลิศแน่นอน
ค่ะใช่ เดี๋ยวลองดู
ด้านหน้าเรามีอะไรบ้างคะอธิบายหน่อยค่ะ
อันนี้เป็นเสี่ยวหลงเปานะคะเสี่ยวหลงเปา
ที่เมื่อกี้นั่ง
ใช่ค่ะแป้งเราก็จะทำเองเลยนวดเองแล้วก็ส่วนผสมความพิเศษของเสี่ยวหลงเปาของเราข้างในเคี้ยวเข้าไปแล้วมันจะมีน้ำ
กินอยู่นะคะ ค่ะ โอ้โห
ซุปจากหมูอะค่ะออกมา
หืมไม่ไหวแล้วค่ะแตกแล้วน้ำลายแตกแล้วก็ถัดไปเป็นเป็ดนี่ดีกว่าที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังมันเจ๋งไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ เป็ดปักกิ่งของเราก็จะหมักด้วยเครื่องปรุงนะคะเครื่องเทศที่โบ๊ะเต็มที่
อือหือ แล้วเห็นบอกว่า import เอ่อพวกเครื่องเทศต่างๆมาจากแบบว่าไต้หวัน
ค่ะเครื่องปรุง ค่ะใช่เครื่องปรุงต่างๆนี่เรา
ลงทุน
นำมาจากไต้หวันลงทุน
มากๆนะคะ
ค่ะอยากให้คนไต้หวันได้ได้
อันนู้น แต่เอาได้คิดถึงบ้านเกิดของเขา
ถูกถูก
แหมเอาใจสายมีสุดฤทธิ์นะคะอ่าด้านนี้ค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ อันนี้ก็เป็นอ่าหมี่ซั่วหอยนางรม
หมี่ซั่วหอยนางรม
ค่ะอันนี้ดั้งเดิมสูตรแท้ดั้งเดิมจากไต้หวันเลยของเราค่ะ
โอเคค่ะถัดไปที่เห็นเขาผัดผัดผักแล้วมานั่งเรียงทีละโอ้โหทีละเส้นทีละเส้นนี่คืออะไรคะ
อันนี้เป็นอ่าถั่วแขกผัดถั่วแขก
ผัดถั่วแขกนะคะ
ค่ะ
ถัดไปเป็นเมนูเห็นเป็นกุ้งกุ้งอยู่
กุ้งกุ้งเสียบไม้กุ้งเสียบไม้ผัดเผ็ด
กุ้งเสียบไม้
ซึ่งส่วนผสมก็รสชาติเครื่องเทศนี่ก็จากไต้หวัน
Chilli Chill เนี่ยจริงๆที่เห็นเห็นอยู่เขาไม่ได้แค่มีเรื่องของรสชาติอาหารแบบสไตล์ไต้หวันไงที่บอกว่ามีอาหารแบบสไตล์ไทยด้วยคือใส่ความเผ็ดร้อนของคนไทยลงไปด้วย
ค่ะใช่ค่ะใส่ความเผ็ดร้อน
ด้านนู้นเหรอคะ
อ่าซี่โครงแพะเป็นซี่โครงแพะเป็นเมนูที่อ่าค่อนข้างจะหาทานได้ยากค่ะก็จะมีสูตรหมักของเราต่างหาก
ค่ะ อ๋อ
ค่ะ
คิดค้นขึ้นมาแล้วก็เชฟจางเขาแนะนำมาด้วยถูกไหมคะ
ใช่ ปรับปรุงให้ผสมผสานให้เป็นอ่าลิ้นรสชาติของคนไต้หวัน
ค่ะแต่อันนี้ขอแนะนำเองเพราะว่าเป็นอาหารไทยๆที่บอกว่ามีการมาเสริมไงดูดูออกอันนี้มันปลากระพงนึ่งมะนาวถูกไหมคะเนี่ย
ค่ะค่ะค่ะ ถูกค่ะถูก
เห็นไหมนะคะก็เรียกว่ามาร้านนี้เรียกว่าเออเป็นอาหารแบบไต้หวันแท้ๆแต่ว่าคนที่ชอบทานอาหารไทย
ค่ะ
ก็ตอบโจทย์ด้วยเหมือนกันนะคะเรียกได้ว่าตอนนี้ประสบความสำเร็จหรือยังสำหรับร้านนี้ในมุมมองของคุณเก๋
ประสบความสำเร็จหรือยังก็ น่าพอใจในระดับหนึ่งอะค่ะ
อืม
น่าพอใจในระดับหนึ่งถามว่าประสบความสำเร็จแล้วหรือยัง
ถามว่าเกินคาดไหมดีกว่าอะ
เกินคาดไหมเกินเกินเกินคาด
อือหือ
เกินคาดค่ะเกินคาดเกินคาดหวังว่าเอ่อจะมีลูกค้าหน้าใหม่ๆเข้ามา
อืม อือหือ
ค่ะ
อ๋อเหมือนอ๋อมีทั้งขาประจำที่บอกไว้แล้วก็มีหน้าใหม่ๆเข้ามาจากปากต่อปากอีก
ค่ะ ค่ะค่ะ ลูกค้าเราเราเรารู้สึกรู้สึกดีที่ลูกค้าอยู่ไกลถึงสมุทรปราการ
อ่ะฮะ
เพื่อที่จะอยากจะมาทานหมี่ซั่วหอยนางรมของเรา
ต้องเดินทางมาไกลเพื่อมา
<laughs> ใช่ค่ะใช่
ทานอาหารของร้านนี้แล้วนะคะตอนนี้แล้วเวลาการคุยกับคุณเก๋เนี่ยเห็นหลายๆอย่างเห็นมุมมองของนักธุรกิจหญิง
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
เห็นการถ่อมตัวด้วยคือไม่ได้พูดอะไรที่เกินเลยเลยแต่ละอย่างที่พูดมาคือแนนเห็นคืออยู่ด้วยกันมาประมาณสองสามชั่วโมงตรงเนี้ย
ค่ะ
เห็นลักษณะนิสัยว่ามีอะไรพูดตรงๆเหมือนอยากจะส่งต่อความรู้มากกว่าให้กับคนดูได้รู้ว่าเอ้ยการทำธุรกิจมันต้องมีอะไรบ้างนะคะแล้วก็เรื่องของอาหารร้านนี้แนนขอแนะนำเอาไว้ก็แล้วกันนะคะสุดท้ายนี้ค่ะทิ้งท้ายนิดนึงแล้วกันค่ะมีโปรโมชั่นพิเศษอะไรบ้างไหมคะตอนนี้
ค่ะ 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 อ่าโปรโมชั่นพิเศษของร้านเราเนี่ย auto เลยค่ะ
ค่ะ
ลูกค้ามาครั้งที่สองเนี่ยเราเราจะจำลูกค้าได้เลยลดทันทีเลยห้าเปอร์เซ็นต์
อ่าฮะ โอเคค่ะมาครั้งที่สองลดเลยห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ ลดเลยห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ
นะคะอันนี้คือเขาเรียกว่าเป็นโปรโมชั่นที่ เป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็นอะไรอ่ะเป็นเอ่อการดูแลลูกค้าอย่างด้วยคืออุ้ยจำได้ด้วยเหรอคะหนูเพิ่งมาครั้งที่สองเอง
ค่ะ ซึ่ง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 การจะแลกกับอ่าลดลดเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราต้องอ่าเราขอนามบัตรจากลูกค้า
ค่ะ อ่าฮะ
จะต้องมีนามบัตรจากลูกค้าเพื่อเป็นข้อมูลว่าเอ้ยกลุ่มลูกค้าของเราเนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ยอยู่แถวไหนทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อไม่จบแค่นั้นคือทำ research ด้วยเพราะเราทำธุรกิจงั้นคือใช้นิสัยของนักธุรกิจลงมาด้วย
ใช่ ใช่ ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก่อนทำร้านเล่นคุยเบื้องหลังเห็นบอกว่าต้องไป research ร้านต่างๆแถวนี้ดู location ว่าใช้ที่นี่แล้วก็ต้องดูว่าอยากจะเอาอะไรมาลงดีปรับนั่นปรับนี่กว่าจะได้ตอนนี้มันไม่ใช่ง่ายไม่ใช่ว่าทำปุ๊บแล้วมัน success เลยนะ
ค่ะใช่ ค่ะทำการบ้านค่อนข้างเยอะ
เยอะนะคะ
ค่ะเยอะค่ะ
ก็ขออนุเคราะห์แล้วกันให้ร้าน Chilli Chill เป็นร้านที่ประสบความสำเร็จแล้วก็อยู่ไปเป็นสิบปียี่สิบปีสามสิบปีเอ๊ะเขาต้องพูดอย่างนี้เนี่ยหมื่นหมื่นปีใช่ไหมหนังจีนหนังจีนเนาะโอเคค่ะเดี๋ยวทิ้งท้ายด้วยภาพบรรยากาศคือเนียนๆไงอยากจะลองชิมไม่ไหวแล้วคุณผู้ชมคือน่าทานมากอย่างที่อยากทานสุดนะคะต้องบอกว่าเป็นเสี่ยวหลงเปา
ค่ะ <laughs> ค่ะ
เห็นตอนเขาทำแล้วเนื้อเขาเนี่ยเชื่อเลยว่าน้ำมันต้องแตกในปากเพราะว่าเอ่อหมูที่เขาใช้เมื่อกี้เนี่ยเป็นหมูสดๆแบบ
ค่ะ ค่ะ
คือดูแล้วมันแบบชุ่มฉ่ำมากๆเลยนะคะวันนี้ขอบคุณคุณเก๋มากค่ะที่ให้เกียรติทางรายการนะคะก็ขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมคะในส่วนของรายการ One Day with ซี อี โอ ค่ะก็สามารถติดตามเราได้นะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ibizchannel ดอท คอม ค่ะแล้วก็ ดับเบิลยู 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 ดอท manager ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะรวมถึง Facebook ของเรานะคะที่ Facebook slash one day with ซี อี โอ ที วี ค่ะคุณผู้ชมคะแล้วก็นอกจากนั้นนะคะในส่วนของเบอร์โทรศัพท์ของร้านค่ะนั้นก็ให้ทิ้งไว้ด้วยนะคะเผื่อมาสอบถามเส้นทางการเดินทาง เพชรเกษม หกสิบเก้า
ค่ะเพชรเกษมหกสิบเก้า
นะคะ ก็ลองโทรเข้ามาสอบถามการเดินทางค่ะที่นี่มีน้องๆแบบว่าน่ารักน่ารักคอยรับโทรศัพท์ให้เราด้วยนะคะวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
<laughs>